ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็กราบสวัสดีอาจารย์นกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเอ่อเอาพระเนตรมาให้ชมกันนะครับ ก็จะเป็นของพี่ สมพงษ์ไพดีนะเป็นคอนกลางทั้งสองใบเลยนะครับอกเป็นอกไม้โมกนะครับนะอกเป็นอกไม้โมก ส่วนแกนแกนกระสปริงตัวนี้ก็จะเป็นไม้ประดู่นะครับ เพราะว่าไม้โมก มัน ไม่พอที่จะกึ่งนะครับ อันนี้ลายนะฮะส่วนลายก็จะเป็นลายหลังจระเข้นะครับผมแกะให้ลึกนะให้นั่นเลยส่วนตรงท้ายก็แกะลายกนกนะฮะประมาณนี้นะครับส่วนนะฮะส่วนตรงปลายชานก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้พอตบปุ๊บก็จะล็อกเลยนะตบปุ๊บก็จะล็อกเลยนะฮะตรงนี้ก็จะแกะลายให้นะครับ ส่วนคอนเป็นคอนไม้สแกเครือเขาพันนะครับ แต่เครือเขาไม่ไม่มีนะครับ มันหลุดออกไปนะก็จะเป็นลายที่มันฝังลึกเข้าไปสวยงามนะครับ ส่วนตรงปลายชานนะครับไอ้แบบปลายคอนนะครับ ผมก็จะใช้ในตัวเก่านะครับนะฮะเพราะว่าพี่เขาต้องการคอนออกตรงๆนะครับ ก็เลยต้องใส่เป็นตัวนี้มานะครับ นะส่วนส่วนตรงนี้นะฮะลายตรงนี้ก็จะแกะเพิ่มให้นะครับผมนะแกะเพิ่มให้นะครับนะ ตรงตรงหน้าอ่าหน้าชานตรงนี้นะครับแกะเพิ่มให้ นะครับ แล้วก็ลูกกึ่งนะลูกกึ่งตั้งคอนนะครับผม นี่ก็จะเป็นระบบใหญ่นะครับนะมีที่เสียบกิ่งไม้ให้นะครับ ตรงชานนะก็มีนะฮะลูกกรง ก็มีให้นะครับข้างละสองนะครับ แล้วก็เป็นประตูข้างนะครับนะเป็นประตูข้างนะน้ำหนักเบานะครับ ใบนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก สี่ห้าขีดหรือว่าเผื่ออาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับนะเบานะครับทั้งหมดสองใบนะครับว่างๆผมออกไปส่งให้นะครับ ของพี่พงษ์ไพดีนะครับคอนกลาง นะครับ ก็จะเป็นทรงดอกบัวนะครับผมเป็นทรงดอกบัวอ่านี่อีกหนึ่งใบเหมือนกันนะครับนะฮะ ก็จะเป็นที่เสียบกิ่งไม้ให้เป็นประตูข้างลายก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับนะลายหลังจระเข้นะครับที่นกเกาะนะครับลูกกึ่งตั้งกรนะตั้งคอนให้นะครับ ตรงนี้ก็แกะให้เหมือนกันนะครับ คอนเครือเขาพันนะครับ เป็นไม้สแกนะครับ อันนี้ก็จะฝังเข้ามา อันนี้ของพี่เขาชอบแบบคอนตรงๆนะผมก็ทำให้ตรงๆนะส่วนตรงนี้ก็จะประมาณสูงประมาณสักสี่นิ้วมือนะฮะสี่นิ้วมือนะครับหรืออาจจะประมาณสักสี่นิ้ว ไม้บรรทัดได้นะครับตรงปลายชานก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนเดิมนะครับตบปุ๊บล็อกเลยนะฮะแล้วก็จะมีแกะลายให้นะครับ มีเข็มขัดรัดกิ่งไม้ให้นะครับ อันนี้มาถึงพูดถึงระบบกลไกกันบ้างนะครับเมื่อ เวลาเราขึ้นปุ๊บเราก็เอานะสลักวางเอาคันฟาดแตะตรงนี้แล้วก็เอาสลักเข้ามาค่อมเลยนะฮะค่อมมาปุ๊บแล้วก็ปล่อยคอนเลยแค่นี้เองง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องกลัวลักลงลักลั่นหรือลมพัดลมโยกเราไม่ต้องกลัวนะครับนะมันจะสบายอยู่ละนะน้ำหนักเบานะครับนะ ทีนี้พอนกแตะนะนกแตะยงแตะใยตรงนี้นะครับก็ ก็จะลั่นทันทีนะครับนะฮะ ลั่นเลยนะครับนะไม่ว่าเป็นนกเหยี่ยวนกกระปูดอะไรก็ช่างนะฮะ ก็จะลั่นเลยนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะบางตัวขึ้นบางตัวไม่เข้าตรงหน้าชานบางตัวก็ ขึ้นคอมด้านบนเลยก็จะลั่นเหมือนกันนะครับทั้งสองใบ คันฟาดแข็งนะครับสกวงสปริงแข็งนะครับนะทั้งสองใบ ว่างๆผมออกไปส่งให้นะครับ เหมือนกันครับผมแต่ง่ายๆนะ นี่ก็เพิ่งออกเวรมายังไม่ได้พักนะครับก็จะลุยงานต่อนะครับนะไม่ต้องกลัวลมพัดลมโยกไม่ต้องกลัวนะครับพอนกเกาะปุ๊บก็จะลั่นเลยนะนกเกาะปุ๊บลั่นเลยนะครับนะไม่ต้องกลัวนะครับ นะ ขึ้นง่ายๆเราไม่ต้องไปอะไรมากมายนะบางทีถ้าเกิดเป็นระบบตะขอเนี่ยเราก็ต้องมาใส่ให้มัน อพอดีนะบางที ใส่ลึกใส่ลึกเกินไปนกเกาะไม่ลั่นใส่ตื้นเกินไปปุ๊บนก ต่อเราเดินนิดเดียวลั่นละอันนี้เราไม่ต้องกลัวนะครับ อันนี้นกเกาะตรงไหนอะไรไงก็ลั่นนะครับผมนะ หนักเบานะครับ ผมว่างผมออกไปส่งให้นะครับแล้วก็ของพี่แดงนะครับของพี่แดงของพี่สุไลมานของคุณ คำพลนะก็จะเสร็จแล้วแล้วเราจะไล่ออกไปตามส่งกันแล้วก็ของคุณทวีของคุณ อะไรนะอีกหลายท่านประสิทธิ์คุณ หลายๆท่านนะครับจะเป็นทรงลักษณะแบบนี้ก็ไม่กี่วันแล้วก็จะจะทยอยจะส่งไปนะครับแล้วก็ส่วนงานแกะผมก็จะเริ่มแกะงานละนะฮะ ต้องกราบขออภัยลูกค้าที่ที่ สั่งเป็นพวกงานแกะนะครับก็จะเคลียร์ดูงานตรงนี้แหละนะครับในช่วงที่ว่าชุดพวกนี้ก็คือเริ่มเบาละก็คือผมจะแกะอกทิ้งไว้แล้วก็จะให้แฟนกับลูกเนี่ยขึ้นลูกขึ้นนั่นฮะ ส่วนประตูระบบกลไกนะผมทำเองก็คือให้ คือคือขึ้นโครงสร้างตรงนี้แล้วก็ให้แฟนกับลูกทำตรงนี้ส่วนผมก็จะมาลุยงานแกะนะอดใจรอนิดนึงครับต้องกราบขออภัยลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ ทำงานล่าช้านะครับเพราะว่ามันทำไม่ทันจริงๆเนาะเพราะว่างานมันหลายอย่างนะแต่ยังไงได้รับทุกคนนะครับผมแล้วก็ อีกอีกหลายๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องฝาก ไว้เท่านี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆที่ชอบนกเขาใหญ่ทุกท่านแล้วก็อาจารย์นกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมก็ต้องกราบขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงครับผมครับสวัสดีครับ